เคยคิดไหมครับว่าคนที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ย เขาใช้วิธีใดในการฆ่าตัวตายมากที่สุด แน่นอนครับทุกคนคงคิดว่าคือการผูกคอตายบ้าง กินยาบ้าง โดดน้ำตายบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ผมก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเช่นกัน โดยเลือกเอาวิธีผูกคอนี่แหละ ด้วยว่ามีปัญหาครอบครัวหนี้สินทุกอย่างเข้ามารุมเร้า มันมืดไปหมด คิดได้เพียงถือเชือกเส้นเดียวเดินเข้าไปในป่าหาต้นไม้ใหญ่สักต้น ขณะที่ผมกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ก็มีหลวงตารูปหนึ่งเดินมาจากไหนไม่รู้ ท่านถามผมว่าจะทำอะไร ผมเลยตอบท่านไปว่าอยากตาย ท่านก็ยิ้มให้ และบอกให้ผมมองดูมดที่เดินอยู่ตรงต้นไม้ แล้วให้ผมเนี่ย ลองเอามือไปจี้ที่มดช้าๆ ปรากฏว่ามดมันเห็นและเดินหลบไปหลบมา ท่านเลยบอกว่าเห็นไหม แม้แต่มดตัวเล็กกว่าปลายนิ้วก้อยโยมเนี่ย เขายังรักชีวิตเลย แล้วไม่รู้อีกกี่สิบชาติมดเหล่านี้จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนโยม อารมณ์ชั่ววูบมันมีได้ทุกคน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย แค่เพียงปัญหาเข้ามาไม่เท่าไหร่ก็เลือกจะแก้ไขด้วยการทำร้ายตัวเองงั้นหรือ คิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ ใช้สติให้มาก พอผมฟังที่ท่านพูดอย่างนั้นเนี่ย ผมเลยได้สติคืนมาแล้วครับ ผมจึงนั่งลงกราบท่านทั้งน้ำตา ก่อนจะลาจากกันท่านยังบอกกับผมอีกว่า เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรอีกเยอะ พอกลับมานอนผมก็ฝันครับ ผมฝันว่าผมเดินไปที่แห่งหนึ่ง รอบข้างนั้นก็มีแต่ต้นไม้ที่ยืนต้นตาย มีเพียงแค่กิ่งไม้แห้งปราศจากใบไม้แม้สักใบ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดเหมือนข้าราชการสมัยก่อน เป็นชุดสีดำๆครับ พอเขาเห็นผมเขาก็ถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับเดินมาเรื่อยๆ เขาก็ยิ้มให้ผม แล้วบอกว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว อยากไปเที่ยวที่ที่เขาทำงานไหม ผมจึงถามว่าที่ไหน เขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกเดินตามมา คำเตือนคือห้ามพูดห้ามถามอะไรสักอย่าง ผมก็ตกลงตามนั้น เขาพาผมเดินไปเจอภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมันมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้า พอเดินเข้าไปก้าวแรกเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนมันดังออกมา ผมก็ตกใจมาก เขาจึงหันมาทำมือจูบปากแล้วบอกว่าอย่าเอ็ดไป พอเดินขึ้นบันไดมามีโคมไฟส่องเห็นป้ายเขียนว่าขุมที่หนึ่ง พอไปถึงชั้นนั้นแล้วมองลงมาเนี่ย มันจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มากครับอยู่ด้านล่าง แล้วข้างล่างเนี่ย มันจะมีคนไม่ใส่เสื้อผ้าทั้งหญิงและชาย กำลังวิ่งหนีลูกหินสีแดงเพลิงอย่างวุ่นวาย หนีไม่ทันก็บดขยี้ตายเหมือนมดตัวหนึ่ง พอสักพักร่างนั้นก็ฟื้นขึ้นมาวิ่งหนีไปอยู่อย่างนั้น ผมจึงถามไปว่านี่ละครหรืออะไร ทำไมแสดงเหมือนจริงจนน่ากลัวมาก เขาก็หันมายิ้มให้ผมแล้วบอกว่า สำหรับคนที่ชอบกดขี่ข่มเหงคนอื่นทั้งร่างกายและจิตใจ ไปดูชั้นต่อไปดีกว่า ชั้น2เป็นลานกว้างและมีคนประหลาด ตัวเป็นคนหัวเป็นวัวบ้าง ควายช้างหมูป่าบ้างปะปนกันไป แล้วเหมือนคนที่เป็นผู้คุมเนี่ย เขาจะเอามีดดาบแทงเข้าไป ที่น่ากลัวคือเสียงร้องมันจะเป็นสัตว์ชนิดนั้นเลยครับ เขาบอกว่าสำหรับคนที่ชอบทรมานฆ่าสัตว์เป็นกิจวัตร ทีนี้เขาก็หันมาถามผมว่าคิดจะฆ่าตัวตายหรอ มาดูนี่สิ เขาพาผมแยกไปอีกห้องหนึ่งเจอกับคนมากมาย บางคนกำลังปีนขึ้นบนต้นไม้ไปแขวนคอตัวเอง ดิ้นจนลิ้นจุกปากตาถลน แล้วสักพักก็หล่นลงมาด้านล่างแล้วปีนขึ้นไปใหม่ บางคนก็กินน้ำกรดลงไปคอทะลุดิ้นทรมาน บางคนก็วิ่งชนต้นไม้ยักษ์จนหัวแตก ทุกการกระทำหมุนเวียนอยู่แบบนั้น ผมจึงบอกเขาไปว่าทำไมน่ากลัวจัง เขาบอกว่านี่คือกรรมของคนที่ฆ่าตัวตายบนโลก ที่จริงตายแล้วก็ต้องอยู่ตรงนั้นฆ่าตัวตายแบบเดิมเวลาเดิมจนกว่าจะหมดอายุขัยจริงๆ พอถึงเวลานั้นก็จะมาฆ่าตัวตายต่อที่นี่อีกจนกว่าจะหมดกรรม ผมเลยบอกว่าเหมือนในนรกเลย ที่นี่มีขุมที่ลึกที่สุดไหม เขาจึงหันมาบอกว่า โลกันมหานรกอเวจี สำหรับผู้ทำอนันตริยกรรม บาปหนักทั้ง5ประการนั่นเอง เจ้าไปไม่ได้หรอกนั่นเป็นเขตห่วงห้าม ตอนนี้หมดเวลาแล้วให้เจ้ารีบกลับไปก่อนที่จะออกจากที่นี่ไม่ได้ พอผมหันหลังกลับเนี่ย ก็กลายเป็นว่าผมเดินตกหลุมดำขนาดใหญ่ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อแตกเต็มตัว มันเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆเลยครับ แล้วต่อมาไม่นานผมได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเคร่งไม่ให้เล่นโซเชียลใดๆเลยครับ ทำได้แต่สวดมนต์ภาวนา เดินจงกรมในป่าช้าตื่นมาตี 3ทำวัดแล้วออกไปบิณฑบาตกับหลวงตารูปหนึ่ง เดินเท้าเปล่าท่ามกลางถนนลูกรัง แต่ก่อนไปเนี่ย ลุงสัปเหร่อถามหลวงตาว่าไหวไหมครับท่าน เอาโยมไปด้วยเดี๋ยวก็เจอดีอีกหรอกครับ ผมเลยถามว่ามีอะไรครับลุง หลวงตาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกโยม แค่ตอนเดินตามหลังหลวงตาแผ่เมตตาอย่างเดียวก็พอ พอเดินออกจากวัดมาเนี่ย สองข้างทางมันจะเป็นป่ายูคาครับ ผมก็เริ่มแผ่เมตตาตามที่ท่านบอก แต่ห่างตานั้นเห็นแล้วว่ามีอะไรอยู่ในป่า ผมจึงเบี่ยงหน้าไปดูนิดหนึ่ง สิ่งที่เห็นก็คือเด็กสาวคนหนึ่ง กำลังปีนขึ้นไปพร้อมกับเชือก เธอขึ้นไปผูกคอตายดิ้นอยู่สักพักก็เงยหน้ามาพนมมือไหว้ขอบุญกุศล ผมจึงรีบหันกลับมาแผ่เมตตาให้เธอ ขณะนั้นเองเสียงหลวงตาท่านก็ท่องบทสวดยถาขึ้นมา ผมเงยหน้ามองท่านได้ยินเสียงดังตุบ พร้อมกับเสียงวิ่งตรงเข้ามาที่ท่านกับผมเดินอยู่ แล้วเสียงหลวงตาก็พูดขึ้นมาว่า อย่าหันไปมองเด็ดขาด เดี๋ยวจิตจะหลุด แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุใช่ไหมล่ะครับ ผมเลยหันไปดู สิ่งที่เห็นคือผู้หญิงคนนั้นค้างอยู่ข้างทางตาถลนมือยื่นมาพนมมือ เชือกที่ผูกคอนั้นลากยาวมาจากกิ่งไม้จนถึงที่เธออยู่ พอเห็นแบบนั้นสติผมก็หลุดเลยครับ ได้แต่ยืนอึ้ง มารู้สึกตัวก็ตอนหลวงตาท่านเอาฝ้ายสีขาวมาผูกแขนให้ แล้วดูผมว่าเตือนแล้วทำไมไม่ฟัง ท่านยังบอกอีกว่าเดี๋ยวทางข้างหน้าก็เจออีก ผมนี่น่าเสียเลยครับ พอเดินออกมาถนนใหญ่เนี่ย ผมก็เห็นผู้ชายวัยกลางคนยืนรอรถอยู่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ดีๆก็มีรถ10 ล้อวิ่งมา เขาก็กระโดดตัดหน้ารถเลยครับ ร่างก็ปลิวแล้วล่องไปไกลมาก แถมรถยังตามไปเหยียบซ้ำอีกจนร่างนี่เละกลางถนนเลย พอเห็นแบบนั้นผมก็สะดุ้งเลยครับ แต่หลวงตาบอกว่าไม่ใช่คนหรอกไม่ต้องกลัว ผมก็คิดในใจว่าโธ่ หลวงตาครับ ไม่ใช่คนก็ต้องกลัวสิ แล้วร่างที่เละนั้นก็ไหลมารวมกันกลายเป็นผู้ชายคนนั้น แล้วก็เดินหายเข้าป่าข้างทางไป หลวงตาท่านเลยบอกว่าแผ่เมตตาไว้นะ เดี๋ยวฉันเช้าเสร็จเมื่อไหร่จะเล่าให้ฟัง แล้วพอท่านมาบอกเนี่ย ผมถึงได้รู้ว่าที่ผมเห็นน่ะ มันคือวิญญาณของคนที่ฆ่าตัวตาย เขาจะมาฆ่าตัวตายด้วยวิธีเดิมเวลาเดิมๆแบบนั้นทุกวัน จนกว่าจะหมดอายุขัย หากล่วงกรรมบนโลกไปแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิอีก ทรมานไม่รู้จบรู้สิ้น เพียงแค่หนีปัญหาด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนี่ย มันทำให้คนหลายคนต้องเสียใจรวมทั้งตัวเราเองด้วย ไม่ว่าจะรวยหรือจนทุกคนย่อมมีอุปสรรคในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น หรือแม้แต่พระพุทธองค์เนี่ย ท่านยังมีทั้งตอนที่ยังเป็นกษัตริย์และตอนออกบวชแล้ว มีความมืดย่อมมีแสงสว่าง ขอเพียงมีสติพิจารณาไตร่ตรองให้ดี ขอเพียงตั้งมั่นในความดี ชีวิตต้องได้รับความสุขอย่างแน่นอนครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ